ปัจจุบันมีแต่ชนชั้นกรรมาชีพเท่านั้นที่เป็นชนชั้นปฏิวัติที่แท้จริง เพราะกรรมาชีพเป็นปฏิปักษ์กับชนชั้นนายทุนอย่างไม่อาจประนีประนอมได้ ส่วนชนชั้นนายทุนน้อยและชนชั้นอื่นๆในสังคมทุนนิยมผูกขาดล้วนแต่เสื่อมทรามลง ต่างดิ้นรนหนีเอาตัวรอดจากวิกฤตเศรษฐกิจขณะเดียวกันทุนนิยมโลกได้เร่งก่อสงครามกดขี่ขูดรีดอย่างทั่วด้านเพื่อปิดล้อมทำลายสังคมนิยม และทำลายชนชั้นกรรมาชีพอย่างที่สุดบัดนี้โลกมาถึงยุคทุนนิยมโลกชราภาพที่ฝ่ายอนุรักษ์ปฏิกิริยากำลังสูญเสียอำนาจและเสียพื้นที่กดขี่ขูดรีด ให้แก่ประเทศสังคมนิยม ซึ่งชนชั้นกรรมาชีพได้มีศักยภาพเชื่อมร้อยการต่อสู้ทางชนชั้นในระดับโลกได้แล้วพร้อมทำสงครามตอบโต้ทุนนิยมได้อย่างไม่เคยมีมาก่อน นักปราชญ์ล้วนอธิบายโลกไปต่างๆนานาที่สำคัญคือการลงมือเปลี่ยนแปลงโลก นักปฏิวัติชนชั้นกรรมาชีพไม่เพียงแต่ต้องอธิบายโลกแห่งการกดขี่ขูดรีดสู่ประชาชนเท่านั้น หากจักต้องลงมือปฏิบัติเคลื่อนไหวมวลชนและจัดตั้งมวลชนขึ้นต่อสู้ในการเปลี่ยนแปลงโลกให้หมดสิ้นไปจากการกดขี่ขูดรีดทางชนชั้น